เพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนา ราศีมีนที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนกันยายนปี 2564 นะครับซึ่งวันนี้นะฮะโค้ชโอมาพยากรณ์ให้กับคนลัคนาราศีมีนซึ่งให้หัวข้อในการพยากรณ์ไว้ว่า โชคลาภเงินทองคนรัก อุ้มชูนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อน กัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับที่มีความปรารถนาดีอยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอโค้ชโอทีวีนี่แหละครับให้มันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิรันดรท่านสามารถสนับสนุนรายการของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ 0393800577 ธนาคารกสิกรไทยบัญชีชื่อนายชยัน วันชัยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยง ให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอจะมาพยากรณ์นะฮะให้กับคนลัคนาราศีมีนนะฮะในช่วงเดือนกันยายนปี 2564 นะครับแบบละเอียดละออเลย ซึ่งให้หัวข้อในการพยากรณ์ไว้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วล่ะครับว่าโชคลาภเงินทองคนรักอุ้มชูนะครับเดี๋ยวรายละเอียดภายในนะเดี๋ยวเราไปคุยกันในเชิงลึกๆกันไปอีกในทุกประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปตลอดกาลเลยนะครับยิ่งท่านกดไลค์ให้กับโค้ชโอมากเท่าไหร่นี่นะครับถือว่าคลิปของโค้ชนี้ครับก็ยิ่งจะถูกโปรโมทนะฮะได้รับก็เรียกว่ายิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าท่านรักกันชอบกันนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดรายการดีๆของโค้ชโอนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะถ้าท่านกดแชร์หาเพื่อนๆนะครับถือว่าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆถือว่าเป็นการโปรโมทส่งเสริมให้กับโค้ชโออีกช่องทางหนึ่งนะครับเอานะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับนะฮะ ส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอกันได้เลยนะครับ เอาละนะครับเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนกันยายนปี 2564 นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีมีน คุณอยู่ในตรงตำแหน่งลอลิงแดงๆนะครับเห็นไหมครับ ท่านอยู่ในจักรราศีที่12ของดวงเมืองดวงโลกนะฮะคนลัคนาราศีมีนครับคุณมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพฤหัสบดีนะครับคือดาวพฤหัสบดีซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นไงครับการโคจรอยู่ในตำแหน่งราศีกุมนะฮะอยู่ในตำแหน่งราศีกุม ในภพวินาศของดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนนะฮะขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีนี่นะครับกำลังเดินวิปริตผิดปกติอยู่คือเกิดกระบวนการเดินถอยหลังครับเดินถอยหลังไปไหนอ่ะเดินถอยหลังไปยังตำแหน่งราศีมังกรนะครับซึ่งจะเกิดกระบวนการเดินย้ายข้ามนะฮะข้ามตำแหน่งไปอยู่ในราศีมังกรในวันที่ 28 กันยายน ที่จะถึงนี้นะครับที่จะถึงนี้ทำให้ดวงชะตาคนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไรครับก็มันก็จะเดินถอยกลับไปยังตำแหน่งที่เป็นภพลาภเขาเรียกว่าภพลาภหรือภพลาภะนั่นเองนะ ในตำแหน่งภพลาภะนั่นเองซึ่งในตำแหน่งภพลาภะที่ว่าเนี่ยนะครับมีดาวพระเสาร์ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนี่นะฮะ ก็ยังมีดาวพระเสาร์เดินถอยหลังเป็นเพื่อนอย่างนี้เขาบอกงี้เดินถอยหลังเป็นเพื่อนนะครับซึ่งในเกณฑ์โหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทนะฮะเขาเรียกว่าดาวเดินถอยหลังแบบมีพละกำลังนะฮะมีพละกำลังที่เรียกว่าพละกำลังแบบศักดาครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนแปลกนะดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งภพวินาศนี่นะครับชะตาชีวิตกลับไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่เท่าที่ควรเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาคือตั้งแต่ช่วงดาวพฤหัสบดีเดินเข้าตำแหน่งราศี กุมเนี่ยวันที่เท่าไหร่29 มีนาคมที่ผ่านมาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนหลายคนน่ะช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาและรวมไปถึงกรกฎาไปด้วยชะตาชีวิตเป็นไงครับหกผันพลิกแพลงนะฮะมีสถานการณ์วับวับแวบวับวับ <laughs> มีเรื่องมีราวจุกจุกจิกจิกให้เกิดความรำคาญใจนะครับมีปัญหาสารพัดสารเพเข้ามาอยู่พอสมควรครับบางท่านบางรายเนี่ยดาวประจำตัวตกตำแหน่งภพวินาศถูกคดีความถูกฟ้องร้องนะฮะหรือมีเรื่องเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงหรือได้รับการใส่ร้ายใส่ความนะฮะมีศัตรูหมู่มารเล่นงานเอาจนสะบักสะบอมก็มีนะครับแต่บางท่านก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่บางคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าโอ้โหย่ำแย่พอสมควรเลยแหละเพราะดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งภพวินาศมีปัญหา มากมายสารพันเลยนะครับ แต่พอเข้าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีก็ยังเดินวิปริตถอยหลังอยู่แต่เดินถอยหลังคู่กับดาวพระเสาร์นะฮะและได้ตำแหน่งองศาที่ดีแล้วด้วยนะครับก็ถือได้ว่าคนลัคนาราศีมีนดวงชะตาเริ่มปรับพละกำลังสูงขึ้นครับเริ่มเห็นโอกาสเห็นทิศทางเริ่มมีการเงินการทองเข้ามานะฮะซึ่งประกอบกันนะดาวการเงินของคนลัคนาราศีมีนคือดาวพระอังคารนะฮะซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมที่ผ่านมาถูกไหมครับ ดาวอังคารตกตำแหน่งเป็นนิจอยู่ในราศีกรกฎโอ้โหการเงินการทองมันไม่ดีเลยมันช็อตเอาดื้อๆ <laughs> นะครับกรกฎามิถุนากรกฎานะครับเรียกว่าการเงินช็อตเอาดื้อๆแต่แปลกนะครับมันก็ยังอยู่ในฐานะที่สามารถเดินนะฮะเดินได้เดินไม่ถึงขั้นติดขัดจนแบบว่าไปต่อไม่ได้มันก็ยังสามารถผ่าวิกฤตหลุดพ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้สำหรับคนลัคนาราศีมีนใช่หรือไม่โอ้มันชัวร์อยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่ามีดาวอาทิตย์มาเป็นมหาจักรกลุ่มร่วมนะครับมีดาวพระพุธมาเดิน ตีคู่มาเรื่อยๆถูกไหมฮะ ซึ่งดาวพระอังคารดาวการเงินของคนลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับปรากฏว่าในวันที่6กันยายนนะครับจะเดินเข้ามาอยู่ตรงตำแหน่งราศีกันภพปัตตนิเล็งลักของคนลัคนาราศีมีนนะฮะโอ้นั่นก็หมายความว่าดาวการเงินเข้าตำแหน่งภพภูมิที่ดีนะเล็งลักเข้าไปครับยิ่งไปกว่านั้นนะคนลัคนาราศีมีนครับดาวพระพุธนี่นะครับซึ่งเป็นดาวคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาเป็นดาวภพพันธุของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับเกิดกระบวนการย้ายนะฮะย้ายจากราศีสิงห์มาอยู่ในตำแหน่งราศีกันเนี่ยจริงๆตั้งแต่วันที่23สิงหาคมนะครับตั้งแต่วันที่23สิงหาคมมารอเป็นเกษตรเป็นมหาอุดรอท่ารอดาวการเงินอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนเป็นไงอ่ะช่วงที่ดาวพระพุธเล็งนะฮะตั้งแต่23สิงหาคมไปเนี่ยนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงตำแหน่งราศีกันเนี่ยเป็นเกษตรเป็นมหาอุดเนี่ยไปยาวๆจนตลอดทั้งเดือนกันยายนนั่นแหละครับก็ส่งผลดีกับคนลัคนาราศีมีนเลยครับถูกไหมนั่นก็หมายความว่าคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองคนรักเขาจะมาอุ้มชูนะฮะมาช่วยเหลือผลักดันส่งเสริมคนลัคนาราศีมีนแบบเต็มที่ได้ประกอบกันในวันที่6กันยายนดาวพระอังคารดาวการเงินคุณเดินเข้ามากลุ่มร่วมเล็งเข้าไปยังลัคนาของคนลัคนาราศีมีนอีกถูกไหมฮะนั่นก็หมายความว่าการเงินก็ดีนะฮะและคนรักคู่ครองก็มาส่งเสริมสนับสนุนผลักดันอีกถูกไหมฮะประกอบกันนะดาวโชคลาภวาสนาคนลัคนาราศีมีนเนี่ยที่โค้ชโอบอกไปแล้วเกิดในตอนแรกคือดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับนี่แหละคือตัวการที่ทำให้คนลัคนาราศีมีนสามารถหลุดพ้นวิกฤตการณ์ในช่วงห้วงเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนี่แหละครับทำให้คนลัคนาราศีมีนหลุดพ้นไปได้เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่ามีประโยชน์นะครับทำให้คนลัคนาราศีมีนมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไปตลอดไม่ขาดสายถึงจะไม่มากนักแต่ก็สามารถช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งดาวพระเสาร์นี่เป็นเกษตรและ ที่โค้ชโอเกริ่นไปในตอนแรกแล้วว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวดาวพระเสาร์ของคุณกำลังเดินถอยหลังที่จะมากุมกันในวันที่ 28 กันยายนครับก็ยิ่งทำให้ชะตาชีวิตของคนลัคนาราศีมีนเป็นยังไง ถือว่าเป็นช่วงที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีในช่วงห้วงเวลานี้ครับและยิ่งจะทำให้คนลัคนาราศีมีนมีโชคมีลาภเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นโอกาสจังหวะทองจังหวะดีของคนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากนับตั้งแต่วันที่6กันยายนแล้วกันนะเอาผมว่าตั้งแต่6กันยายนแล้วกัน เอางี้กว่ามันตั้งแต่วันที่23สิงหาคมดีกว่านะครับเพราะว่าดาวพุธเข้ามาเล็งคุณแล้วเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอย่างเงี้ยถือว่าโอกาสจังหวะดีเกิดขึ้นแต่มันก็ยังไม่เต็มที่แต่เมื่อดาวอังคารเดินมากลุ่มร่วมในวันที่6กันยายนนั่นแหละถึงจะ perfect สมบูรณ์พูนสุขครับเพราะดาวพระพุธนี่นะนอกจากจะเป็นดาวปัตตนิดาวคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาแล้วนะครับยังเป็นดาวภพพันธุด้วยพันธุพูดถึงอะไรพูดถึงญาติพี่น้องครอบครัวนะฮะพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพูดถึงที่ดินอสังหาริมทรัพย์พูดถึงในเรื่องของ รถลายานพาหนะเอาอย่างนั้นก็หมายความว่าคนลัคนาราศีมีนนะครับมีเกณฑ์นะครับถ้าบางคนนี่มีเกณฑ์ที่กำลังอยากจะขายที่ดินขายที่ขายทางขายบ้านขายช่องที่จะเอาเงินมาหมุนเวียนหรือปรับระดับฐานะขึ้นนะครับคุณก็มีเกณฑ์นะครับคนลัคนาราศีมีนที่คุณจะมีเกณฑ์โอกาสขายที่ดินขายที่ทางหรือบางคนกำลังอยากจะขายรถขายลาเปลี่ยนไปใช้รถคันใหม่จังหวะนี้แหละครับโอกาสนี้ดีมากตั้งแต่วันที่23สิงหาคมและตลอดไปทั้งเดือนกันยายนเลยนะครับคุณจะเกิดปรากฏการณ์ดีๆดังกล่าวนี้อย่างแน่นอนถ้าไม่ใช่เรื่องของที่ดินถ้าไม่ใช่เรื่องของรถลาบ้านช่องนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของญาติพี่น้องเผ่าพงพันธุ์ที่จะมาช่วยเหลือผลักดันคนลัคนาราศีมีนครับคุณจะถูกเขายื่นมือมาช่วยเหลือนะครับซึ่งประกอบกันกับดาวพฤหัสบดีที่เดินกลับไปอยู่ตำแหน่งราศีมังกรในวันที่28กันยายนเนี่ยนะครับปกติถ้าดาวพฤหัสบดีเดินเข้าตำแหน่งราศีมังกรนะครับดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับจะได้มาตรฐานดาวเป็นนิจนิจคืออะไรอ่อนกำลังเสื่อมถดถอยดาวไร้สมรรถภาพก็ว่าอย่างนี้นะครับอ้าวแล้วมันจะดียังไงโค้ชโอก็มันไม่ดีหรอกถ้ามันมาเดินอยู่ในตำแหน่งราศีมังกรดาวดวงเดียวถูกไหมแต่ทีนี้บังเอิญมันเดินกลับมากลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ครับซึ่งมันได้เกณฑ์โหราศาสตร์ที่เรียกว่านิจจพังคะราชาโยคคือดาวใดก็ตามที่เป็นนิจนะครับมากลุ่มร่วมกับดาวที่เป็นเกษตรหรือดาวที่เป็นมหาอุดจะทำให้ความเป็นนิจนะครับโมฆะสิ้นสุดไม่มีความเป็นนิจเหลืออยู่แต่ดูดพลังดาวที่เป็นเกษตรมาใส่เนื้อใส่ตัวจนกลายให้ดาวพฤหัสบดีนะครับกลายเป็นเกษตรเป็นมหาอุดไปด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาววาสนาของตนเองนะครับตกตำแหน่งดังกล่าวในตำแหน่งภพลาภะกลายเป็นเกษตรเป็นมหาอุดเป็นไงครับโชคลาภวาสนาดีขึ้นไหมดีขึ้นอย่างแน่นอนต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณมีโชคตลอดทั้งเดือนนะครับทั้งช่วงเดือนกันยายนนี่มีตลอดทั้งเดือนเลยมีโอกาสได้การเงินการทองมาเปลี่ยนแปลงหรือมาช่วยเหลือสถานการณ์ที่มันกำลังวิกฤตของคุณที่ผ่านมาให้มันหลุดพ้นครับเพราะฉะนั้นใครที่มีหนี้มีสินนะฮะมีภาระบางอย่าง มันจะหลุดเปราะเขาเรียกว่าหลุดเปราะในช่วงเดือนกันยายนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสทำอะไรลงมือทำเร่งมือทำเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยครับอยู่ตรงตำแหน่งราศีมังกรอยู่แค่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะพอวันที่8พฤศจิกายนย้ายกลับตำแหน่งราศีกุมอีกรอบนั่นจะเกิดสภาวะผันผวนกับชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วจะผันผวนยาวๆไปเลยนะจนถึงนู่นวันที่8เมษายนน่ะถึงจะย้ายไปกลุ่มรักของคนลัคนาราศีมีนนะฮะในวันที่8เมษายนปี65นู่นนะถึงจะปรับเนื้อปรับตัวปรับดวงชะตาดีเยี่ยมนั่นแหละหลังวันที่8เมษายนคราวนี้จะไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกับคุณอีกแล้วครับถือว่าชีวิตคุณจะเริ่มสบายอกสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะ คราวนี้พอเราเห็นในภาพรวมนะครับว่าคนลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายนเนี่ยการเงินดีขึ้นนะครับการเงินดีขึ้นแน่แน่นอนนะฮะส่วนเรื่องความรักเป็นยังไงความรักก็คือดาวพระพุธมะเร็งเป็นเกษตรเป็นมหาอุดครับแน่นอนครับคุณจะได้รับการส่งเสริมอุ้มชูสนับสนุนจากคู่ครองคนรักของคุณด้วยนะครับดาวราพะนะครับเดินถอยหลังร่วมกับดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์ศักดามีพละกำลังมีโอกาสมีโชคมีลาภอย่างมากมายเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะ แต่เรื่องของสุขภาพครับเรื่องของสุขภาพคือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์นะฮะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ในกลางเดือนกันยายนนะฮะจะย้ายจากราศีสิงห์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งราศีการเล็งรักของคนลัคนาราศีมีนด้วยนะฮะในวันที่17กันยายนเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพพลานามัยไว้บ้างถึงจะไม่ร้ายแรงไม่หนักหนานะครับแต่ผมก็คิดว่าไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะมันมีดาวพระพุธรออยู่เมื่อดาวอาทิตย์มากุมกับดาวพระพุธเนี่ยเขาเรียกว่าดาวจักรพรรดิดาวแห่งสติปัญญาเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนจะยิ่งฉลาดว่องไวนะฮะหัวสมองดีปราดเปรื่องเห็นโอกาสเห็นช่องทางนะฮะบางคนก็มีได้โอกาสได้งานได้การทำในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้สติปัญญาใช้การสื่อสารนะฮะมีการพูดคุยเป็นการโน้มน้าวจูงใจหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพให้เป็นอย่างดีครับเพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอรินะครับมาเข้าตำแหน่งภพปัตตนิเล็งรักเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักและยิ่งมีดาวอังคารมากุมร่วมซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูแตกหักฉีกพังอีกนะฮะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนต้องพิถีพิถันในเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วยต้องบอกคนลัคนาราศีมีนอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ ประกอบกันนะดาวพฤหัสบดีถ้าเราพิจารณาในตำแหน่งนวางจักรครับ ดาวพฤหัสบดีในนวางจักรอยู่ตำแหน่งราศีตุล ภพมรณะของดวงชะตานะครับได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคก็ดีอยู่นะครับก็นั่นหมายความว่าคนลัคนาราศีมีนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนผลักดันหรืออาจจะมีการถูกจ้างงานนะฮะแน่นอนนะผมว่าคนลัคนาราศีมีนนะฮะพอหลังวันที่23สิงหาคมนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะถูกว่าจ้างงานนะฮะมีโอกาสได้งานได้การทำรีบคว้าเลยนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่คุณจะต้องมีงานมีการเข้ามามีเงินมีทองเข้ามาปุ๊บอย่าปฏิเสธเป็นอันขาดปกติคนลัคนาราศีมีนเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีครับถ้างานไหนไม่ถูกจริตงานไหนที่ไม่ถูกอกถูกใจเงินเดือนค่าจ้างไม่สูงตามที่ตัวเองคาดหวังเป็นไงฮะปฏิเสธโอ้ยอย่าปฏิเสธเป็นอันขาดนะรีบคว้าเอาไว้เลยเพราะงานจังหวะนี้มันจะดีมากสำหรับคุณ และพอมันเลยวันที่8พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยโอ้โหจะมีปัญหาเยอะเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบเกาะงานเอาไว้อย่าปล่อยเป็นอันขาดพอเลยเข้า8เมษายนไปแล้วนู่นนะคราวนี้จะเล่นตัวจะทำอะไรก็ค่อยทำนะครับตอนนี้ห้ามเล่นตัวเป็นอันขาดเขามีอะไรให้ทำรีบทำรีบคว้าเลยนะฮะและในช่วงปลายเดือนนะครับวันที่28กันยายนที่ว่าเนี่ยนะครับนอกจากดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งราศีจักรย้ายเข้าตำแหน่งราศีมังกรแล้วนะครับในระหว่างจากดาวพฤหัสบดีก็ย้ายเข้าตำแหน่งราศีกันนะฮะไปเล็งรักของคนลัคนาราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นประอ๋อก็ถือว่าดีมาหน่อยถูกไหมครับได้ดาวประจำตัวตัวเองเล็งเข้ามาและกลุ่มร่วม ในตำแหน่งราศีจักรมีดาวพระพุธอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าทำให้คนลัคนาราศีมีนมีโอกาสได้งานทำเห็นชัดๆเลยนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนอกจากเป็นดาวศาสนาของคุณแล้วยังเป็นดาวการงานด้วยนะครับต้องบอกงี้นะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนมีโอกาสทางการงานเป็นอย่างแน่แท้นะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำนะครับมีงานเข้ามามีเงินเข้ามาเก็บ save นะครับอย่าใช้จ่ายเกินเนื้อเกินตัวอย่าฟุ่มเฟือยเป็นอันขาดคุณต้องจำไว้เสมอว่าหลังวันที่8พฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีกลับไปตำแหน่งราศีกุมช่วงนั้นคุณจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นช่วงนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องการงานเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นยาวไปถึง5เดือนนะครับเพราะฉะนั้นกักตุน save นะฮะเอาเข้าเนื้อเข้าตัวให้มากที่สุดแล้ววางแผนด้วยว่าถ้ามีมากเท่านี้แล้วอีก5เดือนที่ว่านั่นนะจาก8พฤศจิกาถึง8เมษายนปี65มันเป็นระยะเวลา5เดือนนะคุณจะต้องใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่เก็บเลยนะครับวางแผนให้ดีแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยครับพอดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าตำแหน่งราศีมีนเป็นเกษตรในวันที่8เมษายนปุ๊บโอ้โหครับวาสนาชะตาชีวิตของคุณคือสุดยอดแห่งดวงดีหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันให้คุณรู้ว่ามันเป็นแนวทางเป็นกำลังใจที่จะทำให้คุณฮึดสู้กับช่วงสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับ เอานะประเด็นเรื่องการเงินเราเห็นแล้วนะครับประเด็นเรื่องความรักเราเห็นแล้วประเด็นสุขภาพเราเห็นแล้วนะครับประเด็นการงานเราก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครมีข้อสงสัยมีข้อซักถามใดๆนะครับ จริงๆเรื่องการเงินนะในช่วงเดือนกันยายนนี่นะครับถือว่าเป็นช่วงที่การเงินจะเข้าเยอะนิดหนึ่งนะครับคนลัคนาราศีมีนรีบเก็บออมใส่ตุ่มใส่ไหไว้ให้ดีอย่าให้มันพลาดออกไปเป็นอันขาดเลยนะครับเพราะอะไรครับว่าดูในตำแหน่งนวางจักรนะฮะมีดาวพระอาทิตย์มากลุ่มอยู่ตรงตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยเป็นมหาอุดซะด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเงินเข้าเยอะครับแล้วในช่วงปลายเดือนนะช่วงปลายเดือนมีดาวราหูเดินเข้ามานะครับวันที่22กันยายนมีดาวพระราหูเดินเข้ามากลุ่มลักนะครับซึ่งดาวราหูมาจากตำแหน่งภพวินาศนะครับนั่นก็หมายว่าคุณจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเงินเข้าปั๊บก็อย่าจ่ายเยอะต้องรู้จักวางแผนครับการดูโหราศาสตร์นี่ก็คือการเอามาใช้ในการวางแผนพอเห็นโอกาสช่องทางได้เงินปั๊บเก็บเลย มันตรงตามที่โค้ชโอบอกอย่างแน่นอนถูกไหมฮะขณะเดียวกันปลายเดือนปุ๊บมีโอกาสจ่ายปุ๊บบริหารการเงินให้ดีครับอันไหนควรจ่ายก็จ่ายอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องรีบจ่ายเก็บไว้ก่อนต้องบอกงี้นะครับไม่ใช่แนะนำให้เหนียวหนี้นะครับบริหารหนี้ให้เป็นครับไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ให้เขาหมดแล้วสุดท้ายจะไม่เหลือนะครับต้องวางแผนและเจรจาสื่อสารนะฮะกับเจ้าหนี้ที่ดีนะฮะแล้วคุณจะได้การยอมรับช่วยเหลือจากเขาด้วยต้องบอกอย่างนี้นะครับ เอาละเรื่องดวงชะตาน่าจะประมาณนี้นะครับในเนื้อหาส่วนถัดไปนะครับโค้ชโอจะมาอธิบายในเรื่องของดวงดาวนำโชคในวันที่16สิงหาคมปี 2564 นะครับเพราะนั้นท่านใดที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับช่วยโค้ชโอนิดหนึ่งครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับยิ่งถ้าท่านกดแชร์มากเท่าไหร่นะครับขอให้เนี่ยครับดวงชะตาคุณเฮงๆไปเลยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันไปเลยนะครับเดี๋ยวโค้ชโอขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ เอาละนะครับเรามาอธิบายในเรื่องของดวงดาวนำโชคในวันที่16สิงหาคม ปี 2564 นะครับซึ่งโค้ชโอก็ใช้วิธีการวิเคราะห์นะครับด้วยเครื่องมือ3เครื่องมือ4เครื่องมือแหละนะครับเครื่องมือที่1ก็คือการวิเคราะห์ด้วยหลักโหราศาสตร์นะครับเครื่องมือที่2ก็คือใช้การวิเคราะห์ตามหลักของดาราศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องมือที่3ก็คือการวิเคราะห์ด้วยวิธีการคำนวณแบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากหลักเกณฑ์ทางด้านโหราศาสตร์นะครับโค้ชโอก็ใช้วิธีการผูกลัคนาตามวันเวลาหวยออกเนี่ยนะครับเวลาหวยออกที่โค้ชโอใช้ก็คือเวลา 15:50 น.นะครับไปจนถึงช่วงเวลา 16:05 น.นะครับน่าจะเป็นช่วงเวลาออกรางวัลเลขท้าย2ตัวกับเลข รางวัลที่1นะครับเอามาผูกลัคนาปรากฏว่าลัคนาสถิตอยู่ในตรงตำแหน่งราศีพิจิกครับเพราะนั้นเมื่อเราได้ตำแหน่งลัคนาเรียบร้อยนะครับในการพิจารณาตามโหราศาสตร์ก็พิจารณาต่อว่ามีดาวใดกุมลัคบ้างมีดาวใดเล็งลัคบ้างนะครับหรือว่ามีดาวใดที่มีเกณฑ์โยกกับลัคนาบ้างซึ่งดาวที่ได้เกณฑ์ดังกล่าวนี่นะครับก็จะมักจะส่งผลให้คุณออกโชคออกลาภให้เราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ อันนี้ในตำแหน่งราศีพิจิกครับในวันเวลาดังกล่าวเนี่ยมันมีดาวพระจันทร์กุมอยู่ครับแต่คราวนี้ดาวพระจันทร์เนี่ยนะฮะมันได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจนิจคืออะไรดาวเสื่อมดาวถดดาวถอยดาวอ่อนกำลังเลยนะฮะต้องบอกงี้นะ นั่นก็หมายความว่าดาวพระจันทร์นี่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ใช่ครับใจเย็นๆฟังให้จบก่อน เพราะว่าในฝั่งตรงกันข้ามนะครับในตำแหน่งราศีพฤษภนะครับมีดาวพระราหูเล็งมายังดาวพระจันทร์นะครับซึ่งในเกณฑ์โหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทสายดุรยันนะครับก็บอกว่าดาวใดก็ตามที่เป็นนิจนะครับเมื่อมากุมร่วมกับดาวที่เป็นเกษตรนะฮะหรือดาวที่เป็นมหาอุดหรือโดนดาวที่เป็นเกษตรหรือดาวเป็นมหาอุดเล็งนะครับดาวที่เป็นนิจนะครับจะแปรสภาพกลายเป็นเกษตรเป็นมหาอุดไปอีกหนึ่งดวงครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์คัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทบอกว่าดาวพระจันทร์นี่ครับเมื่อโดนดาวอังคารไอ้ดาวพระราหูเล็งนะครับก็ถือว่าดาวพระจันทร์นี่กลายสภาพเป็นมหาอุดทั้งคู่นี่ถ้าเราวิเคราะห์จากหลักโหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทสายฮินดูระยันนะครับแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะฮะโหราศาสตร์ไทย เขาบอกว่าดาวพระราหูนะฮะในเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวพระราหูอยู่ตำแหน่งราศีพฤษภเนี่ยได้เกณฑ์เป็นมาตรฐานเป็นนิจเอาซึ่งมันแตกต่างกับโหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทนะครับ คราวนี้เมื่อดาวราหูเป็นนิจนะครับเล็งกับดาวพระจันทร์ที่เป็นนิจนะครับก็เรียกว่าได้เกณฑ์ที่เรียกว่านิจเล็งนิจกลายเป็นมหาอุดทั้งคู่ <laughs> เอาเหมือนกันเดะเลยเอาเป็นว่าดาวพระจันทร์กับดาวพระราหูเนี่ยเป็นมหาอุดทั้งคู่แล้วกันนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นก็หมายความว่าดาวจันทร์กับดาวราหูนี่มีพละกำลังสูงอย่างแน่นอนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะเพราะนั้นเราได้2ดวงแล้วนะเลข2กับเลข8นะครับซึ่ง2ดวงนี้อาจจะออกเลขท้าย2ตัวก็ได้นะเพราะว่ามันเล็งกันแล้วก็ทำมุมในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเวลาเลขท้าย2ตัวด้วยนะครับแต่ไม่แน่มันอาจจะออกรางวัลที่1ได้เช่นเดียวกันนะครับต้องบอกงี้นะครับต้องบอกงี้นะคราวนี้เมื่อได้2ดวงมันไม่พอเราก็ต้องหาดวงอื่นๆที่มันมีความสัมพันธ์เพิ่มถูกไหมฮะโค้ชโอใช้วิธีการทางด้านดาราศาสตร์เข้ามาช่วยครับโดยใช้ตำแหน่งลัคนาคือจุดสมมุติจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ใช้กล้องโทรทัศน์ส่องนะฮะเพื่อหาความสัมพันธ์ของดวงดาวที่มีมุมสัมพันธ์ต่อกันก็เลยเอาหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ครับก็เรียกว่า multiple linear regression หรือการคำนวณสมการนะครับก็เรียกว่าสมการ2ตัวแปรนะครับคือหาความสัมพันธ์ของดวงดาว2ดวงที่มีนัยยะสำคัญต่อกันก็เรียกว่า significant นะ <laughs> ที่เขาเรียกว่า sig ไม่ sig นี่แหละไอคนที่เรียนสถิติอาจจะพอเข้าใจหลักการนี้ก็ลองไปศึกษาแล้วเอามาลองคำนวณดูก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับในตำแหน่งที่โค้ชโอมองดูแล้วนะครับพอเราใช้วิธีการคำนวณดังกล่าวนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับหลักการทางด้านโหราศาสตร์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์หานวางจักรนั่นเองครับซึ่งโค้ชโอก็เลยใช้วิธีการวางลัคนาในนวางจักรจากการใช้กล้องโทรทัศน์ในการส่องดาวเนี่ยนะครับ วางตำแหน่งนวางจักรอยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์ครับซึ่งในราศีสิงห์ในนวางจักรไม่มีดาวดวงใดเลยนะครับมันโบเบเลยเพราะฉะนั้นเราไปดูในตำแหน่งที่ให้ผลต่อมาก็คือในตำแหน่งเล็งลักษณ์ถูกไหมครับซึ่งตำแหน่งเล็งลักษณ์มีดาวพระเกตลอยโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้วยก็เลยใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูว่าเป็นยังไงมีพละกำลังดีไหมดีเลิศครับเพราะฉะนั้นดาวพระเกตก็เลยถือว่ามีพละกำลังอีกหนึ่งดวงนะครับเมื่อกี้เราได้เลข2เลข8เราได้เลข9มาอีกหนึ่งดวงนะครับคราวนี้โค้ชไปย้อนดูสถิติย้อนหลังครับปรากฏว่าในช่วงเวลาหวยออกเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1เนี่ยนะครับ ดาวที่เป็นดาวเพ็ญเนี่ยนะครับมักจะออกรางวัลแทบทุกงวดเลยยกเว้นงวดที่แล้ว <laughs> ไม่แน่ออกจะออกงวดนี้ก็ได้ซึ่งดาวเพ็ญคือดาวพฤหัสบดีครับก็เลยหยิบดาวพฤหัสบดีเข้ามาร่วมด้วยเป็นดาวมีพละกำลังสูงเพราะฉะนั้นเอามาจับใส่ตารางเห็นไหมครับเรียงไว้นะฮะมี528แนวนอน529แนวตั้งคราวนี้มันมีเลข3กับเลข6มาประกอบด้วยที่มีเลข3เพราะว่าลัคนาสถิตอยู่ตำแหน่งราศีพิจิกนะครับเป็นเรือนของดาวอังคารนะฮะ เพราะฉะนั้นคนเลยใช้วิธีการส่องกล้องดูครับว่าดาวอังคารมีพละกำลังในการเดินดีไหมถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองครับได้หยิบดาวอังคารมาใส่ไว้แต่มีพละกำลังรองลงมานะครับส่วนดาวพระศุกร์นะฮะเลข6นะฮะได้ตำแหน่งเป็นดาวเพ็ญในนวางจักรร่วมนะครับก็เลยถือว่ามีพละกำลังอีกหนึ่งดวงได้หยิบมาใส่ไว้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำตัวเลขเอาไว้นั่นแหละให้ที่เห็นอยู่นะครับถ้าเป็นเลขเด่นก็จะมี28 82 29 92 25 52 98 89 95 59 56 65นี่ตำแหน่งเลขเด่นนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งเลขรองก็จะมี 35 53 38 83 32 23 36 63 39 93 69 96 62 26 68 86 20 50นะครับเอานะท่านก็ไปลองคิดพิจารณาดูแล้วกันหลายคนบอกว่าโอ้โหโค้ชโอให้ตัวเลขมาเยอะจริง ก็โค้ชโอสลับให้ดูมันก็ดูเยอะสิครับถ้าไปลองดูคนอื่นนะเขามีเลขเกณฑ์นั้นเกณฑ์นี้โอ้โหไม่ต่ำเป็นร้อย <laughs> เอาลองดูชอบก็ดูไม่ชอบก็ปิดหนีไปนะครับแต่ท่านไหนที่นะที่ช่วยโค้ชโอนะช่วยโค้ชโอกดไลค์ด้วยนี่นะครับกดแชร์ด้วยนี่นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนี่นะครับขอให้ผลบุญที่โค้ชโอทำมานี่ครับหนุนนำชะตาชีวิตทุกท่านนะครับให้เฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับสาธุนะฮะ เมื่อท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆครับก็เชิญชวนมาร่วมบุญกันครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะฮะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสร้างพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพุทธชัยมงคลชินราชนะครับซึ่งโค้ชโอก็ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านมาร่วมสร้างนะครับตอนนี้เราก็ได้เจ้าภาพมาร่วมสร้างกันจำนวนหนึ่งนะครับถือว่าการสร้างองค์หลวงพ่อเนี่ยไม่มีปัญหาน่าจะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีการก่อสร้างการดำเนินมาจนใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะไม่น่าจะเกิน1เดือนต่อจากนี้ไปองค์หลวงพ่อคงจะสวยสดงดงามนะครับแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คราวนี้ พระมีแล้วแต่พระวิหารเนี่ยนะครับยังไม่มีงบประมาณในการสร้างก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระวิหารในครั้งนี้นะครับซึ่งงบประมาณที่ตั้งไว้ในการสร้างก็ประมาณ5ล้านบาทครับนะครับท่านใดสนใจอยากจะร่วมมาเป็นเจ้าภาพท่านสามารถติดต่อสอบถามผ่านท่านทางท่านพระอาจารย์พระสิทธิเดชผลเตโชนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าแดงใต้นะครับท่านสามารถติดต่อทางพระอาจารย์ท่านได้เลยนะครับที่หมายเลขโทร 0904737578 นะครับส่วนท่านใดที่สนใจจะร่วมศรัทธานะครับผ่านหมายเลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ 020166091751 นะครับเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรนะหรือธนาคารธกส.นั่นเองสาขาทุ่งนาวนะครับบัญชีชื่อวัดป่าแดงใต้ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญมหากุศลครั้งนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาเหรียญแห่งความเป็นมงคลไปติดเนื้อติดตัวครับโกโซขอแนะนำเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชรุ่นรวยทันใจนะครับเพราะในหนึ่งเหรียญมีทั้งหลวงพ่อโสธรด้วยมีทั้งหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยในเหรียญกันเดียวเดียวกันนะครับในราคาเหรียญละ599 บาทเท่านั้นยิ่งถ้าท่านบูชา2เหรียญพร้อมกันนะครับท่านรับไปเลยครับในราคาพิเศษ999 บาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อโค้ชโอเข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข 095 216 4888 นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ